ที่เขาเรียก safe house
ครับครับ
มึงไม่พูดมึงก็ไปนะ ไม่มีพยานหลักฐานไอ้นี่เวรกรรม
อ๋อเออพูดถึง safe house ใช่ใช่เพราะท่านพูดเหมือนกับท่านอังกูล ท่านอังกูลบอกว่าเวลาจอร์จกองปราบเขาจะจับใครมาได้เนี่ยเขาจะโทรถามพี่อังกูลขอ safe house หน่อยก็จะไม่พาเข้าห้อง
เขาไม่ได้เขาเรียกให้เท่แบบฝรั่งว่า safe house เนี่ย safe เผาอะมาเนี่ย
ครับ
เข้าใจไหม
ภาษาท่านคือ safe house
safe เผา
โอ้โห
safe เผามา
อันนี้ก็คือจริงๆแล้ว ก็มองได้สองมุมนะครับแล้วก็
ไม่ฮะท่านอย่าไปโลกสวย
ครับ
ท่านไม่เคยโดนรังแกไม่โดนข่มขืนฆ่าลูกท่านไม่ได้โดนข่มขืนฆ่าพ่อแม่ท่านไม่โดนฆ่าปาดคอโดนปล้นท่านไม่รู้สึกหรอก
ครับ
ท่านยังโลกสวยอยู่อย่างเงี้ยนะ ต้องสร้างตำรวจมาให้มันมาปราบโจร นะครับต้องสร้างตำรวจมาให้ปราบโจรตาต่อตาฟันต่อฟันความคิดเห็นผมนะแต่โลกปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ตำรวจทำอะไรเนี่ยโอ้ยโดนไปหมดอะ
ครับ
โดนไปหมดมันก็ไม่กล้าทำอะไร
โดนหมด ครับ
นะฮะ
มันก็จะเป็นเส้นบางๆฮะมันจะมีเส้นบางๆกับตำรวจที่ปราบจริงๆนะฮะกับตำรวจที่นั่นนะที่กระโดนถ่ายคลิปออกสื่อกันเยอะๆนะครับที่ประชาชนบางทีก็คุมสติไม่อยู่ด่าตำรวจท้าต่อยเครื่องแบบต่อยท้าอะไรต่อยคือมันเป็นเส้นบางๆอยู่ตรงเนี้ยนะครับจริงๆผมไม่เข้าใจแล้วนะผบ.จากทิพย์ท่านสั่งมาแล้วว่า ยกเลิกด่านจราจรกวดขันวินัยจราจร นอกจากคุณจะมีข้อมูลอะไรก็ไปตามจับกันเอาอย่างนั้น
เฮ้ยผมไม่ชอบเลยนะไอ้ด่านจราจรเนี่ย
แต่พอตอนหลังมีกลับมาอีกคราวนี้ก็ถ่ายคลิปกันลงกันด่ากันเละเทะเลยตำรวจกับประชาชนทะเลาะตามด่าน
หนึ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าจะขยันจริงนะตั้งด่านจับความเร็วอะไรเนี่ยนะผมเป็นคนขับรถเร็ว
นะฮะ ครับ
คุณไม่มีสิทธิ์ขับรถแซงผมได้อะผมผิดก็จับผมไปขับรถเร็ว
ครับ
ถามว่าขับเร็วนี่อยากจะรีบหรือเป็นนักซิ่งไม่ใช่กูกลัวตาย
ครับ
เดี๋ยวมึงประกบยิงกู
ครับ
ผมก็ขับไม่ให้ใครแซงผมนะฮะ แล้วขับขวาถ้าขับซ้ายแล้วมากวนตีนข้างขวาเนี่ยก็สมควรโดนจับ
ครับ
แต่ไปบอกความเร็ว117 118กฎหมายเนี่ยมันกำหนดแค่90กิโลเมตรต่อชั่วโมงคุณขับเลย90เนี่ยที่โดนดักจับกันเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
ถามว่าใครไม่เกินวะ และค่าปรับเนี่ยมันได้เงินรางวัลไง
ครับ
ถ้าไม่มีเงินรางวัลผมก็ยังจะศรัทธาคุณนะว่าคุณขยันแต่นี่คุณจับเพื่อเงินรางวัลคุณป่ะ
ครับ อืมใช่
ใช่ไหม แล้วถ้าจะกำหนดความเร็ว90ก็กำหนดเลยรถนำเข้าประเทศไทยห้ามความเร็วเกิน90 ลัมโบกินี่อะไรก็ช่างแม่งความเร็วแค่
ครับ
90มันก็จบแล้ว
คือตรงนี้ที่มันเป็นประเด็นนะท่านเลยว่าเพราะว่าผบ.จากทิพย์เนี่ย นะฮะ ท่านก็แถลงออกรายตอนนั้นท่านเป็นวีรชัยทรงเมตตาออกรายการโหนกระแสกับคุณหนุ่มเลยนะ ไม่มีแล้วด่านลอยด่านจราจรกวดขันไม่ได้ไม่มีเป็นคำสั่งผบ.เลยพันตำรวจเอกจรงจเรสั่งหมด แต่ประชาชนก็ไปเจอด่านเหมือนเดิมแล้วก็ถ่ายคลิปมาบอกก็เนี่ยคุณไม่ได้ดูรายการโหนกระแสแล้ว
ไม่คืออย่างนี้นะ
ครับ
ถ้าท่านไปเจอด่านเนี่ยบางทีมันต้องมีจุดสกัด
ครับ
จุดสกัดเนี่ยนะจุดสกัดเนี่ย ตำรวจภูธรเนี่ยอาจจะมีจุดสกัดถนนเส้นรองอาจจะมีนายตำรวจคนหนึ่งหรือมีกำลังชั้นประทวน3คน4คนเนี่ยเพื่อดักโจรผู้ร้ายเขาจะไม่จับความเร็วท่านหรอก
อ๋อ อ๋อเขาไม่ได้จับเกี่ยวกับจราจร
เขาจะดับ ค้นปืนแล้วมึงมีหมายจับเปล่ารถคันนี้ลักมาไหม
อ่า ครับ
อันนี้จำเป็นต้องมี
อ๋อนี่คืออาจจะเป็นถึงที่ชาวบ้านไปเจอ
อันนี้จำเป็นต้องปีครับไม่ใช่ชาวบ้านจะไปเจอที่เขาด่ากันเนี่ยนะ
อ่า ใช่
คือพวกจราจร
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยมันจะตั้งด่านริมถนนหลวง
เอาควันดำเอาพรบเอาป้ายวงกลมไปเอางั้น
แม่หงุดหงิด
นะครับแล้วรถติดเป็นขบวนเลย
ตอนเป็นกรรมการปฏิรูปขบวนการยุติธรรมนะผมให้เสนอตัดจราจรออกไปเหมือนกับเทศกิจสมัยก่อนคนด่าตำรวจชิบหายเลยเพราะเทศกิจมันไปเก็บเงินนอกระบบรีดไถเนี่ยเฮ้ยจราจรตัดทิ้งไปเลย
ครับ ครับ ใช่ใช่ ครับ
ปล่อยให้ท้องถิ่นเขาจ้างกันเองก
ครับ
ทม.ก็จ้างจราจรเบิกกันเองอะไรกันเองนะฮะตำรวจควรจะมาปราบโจรผู้ร้ายสืบสวนสอบสวนปราบโจรผู้ร้ายทำงานในหน้าที่เรานะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ทางหลวงจำเป็นต้องมีนะเพราะว่าต้องถวายความปลอดภัยรับผิดชอบทางหลวง
ครับ ครับ
ส่วนไอ้ควันดำปล่อยขนส่งเขาสิตั้งมาไหมกรมการขนส่งทางบกมึงก็ไปลดน้ำหนักเกินก็ให้กรมการขนส่งทางบกรับผิดชอบไป
ครับ ครับ
ตำรวจจะได้มาทำงานสืบสวนปราบปรามให้เต็มที่ไงจราจรนะ จราจรเอาผมย้อนไปเป็นผู้กำกับบ้านโป่งนะ
ครับ
ผมเอาเด็กมาฝึกลูกเสืออาสาจราจรขยันกว่าจราจรผมอีกมาเนี่ยนะมาแล้วมันไม่ต้องเอาเงินรางวัลถ้ามีเงินรางวัลทำเพื่อผลประโยชน์เราเนี่ย คนเขาจะไม่ศรัทธาเราอะนะน้องนะ
ใช่ คือจริงๆปัญหาของท่านเลยว่ากับปัญหามันอยู่ตรงคำว่าดุลพินิจที่มันเหมือนว่าดุลพินิจเฮงซวยคือประชาชนเนี่ยบางคน
มาเนี่ย
ผมสัมภาษณ์นายตำรวจมาหลายท่านนะ ท่านอังกูลนี่ก็ปล่อยโจรมาเยอะนะท่านพนาก็ปล่อยโจรท่านคนนู้นคนนี้ก็เคยปล่อยโจรท่านเรวัตเอง ท่านก็บอกลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นแต่บางทีเข้าใจไหมไอ้เรื่องกระหยุ่มกระหยิมตามรายทางที่มันลงข่าวที่มันถ่ายคลิป
เฮ้ยผมยังหงุดหงิดผมยังโดนไถเลยเนี่ยผมขึ้นทางด่วนเนี่ยดอนเมืองโทเวไปนะผมมีพลขับด้วย
ไอ้ดุลพินิจเนี่ย ครับ ครับ
เป็นผู้บัญชาการนะ
ครับ
พอมาถึงเนี่ย มันบอกว่าความเร็วเกิน 120พอออกด่านตรงบางปะอินมันดักเลย
ครับ ครับ
ปัง ไอ้พลขับผมไอ้จ่าสุพรรณนี่ก็บอกว่า ผมมากับนายครับผมเป็นตำรวจครับเฮ้ยตำรวจด้วยกันไม่เป็นไรเอา200ไอ้เหี้ยแม่ง
ครับ ไอ้เหี้ยตำรวจด้วยกันแล้ว 200
ผมนั่งอยู่เนี่ยนะไอ้เราก็มัว
ครับ เออ
โทรศัพท์ไอ้อะไรวะมันบอกเอา200 200เฮ้ยเร็วดิเร็วดิแล้วหลังติดเอา200ผมเลยลงไป
ตำรวจด้วยกัน
แล้วแม่งใส่แมสใส่แมสใส่หมวกใส่อะไรไปจำไม่ได้แล้วไอ้คนไหนวะ
ครับ ปิดหมดเลย ครับ
ผมเลยโทรไปด่าผู้การจราจรผู้การจราจรกลางว่าตรงนี้ใครรับผิดชอบ
ครับ
มึงให้สารวัตรหรือรองผู้กำกับที่รับผิดชอบทางด่วนตรงนี้มาหากูนะก็มาขอโทษเลิกไปแล้วเนี่ย
ครับ
ผมยังโดนเลยและเอาอย่างนี้ มีอดีต
ครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขับรถไปซื้อต้นไม้ที่ ตรงบางบัวทอง
ครับ
แกก็เอาต้นไม้ใส่กระบะหลังมา มันก็โบกตั้งด่านอยู่โบก
ครับ
เขาก็จอดชิดข้างทางด้านซ้ายก็เปิดกระจกด้านซ้ายมันมีตังทอนนะที่ซื้อต้นไม้
ครับ
วางอยู่มันคว้าแม็ปไปแล้วแก
เออ
โอ้แกเลยเฮ้ยอะไรวะ ใครวะมันก็ไม่ยอมรับ
ใช่
เลยต้องออกระเบียบมาว่าใส่เสื้ออะไรก็ช่างต้องเอาป้ายชื่อมาข้างนอก อันเนี้ย เราอย่าไปว่าเลยนะ อย่าไปว่า คนดีคนชั่วมันมีแฝงอยู่ในทุกอาชีพ
ใช่ใช่